มาครับผมเพื่อนๆก็ เล่นด่านทีมเหมือนเดิมนะแต่ว่า5วินนะครับผมเพื่อนๆแต่ทำไมทีมผมมันน้อยอย่างเนี้ย2คน ไม่เป็นไรครับผมเพื่อนๆเราใจสู้สักอย่างนะครับผมเล่น AK นะคลิปนี้ มีระเบิดมาครับผมไม่เป็นไรเราไม่กลัวครับผม วิ่งชนเลยนะปืนเรามันแรงอยู่แล้วด้านหน้าด้านซ้ายก็มีเมื่อกี้ โดนไป1นัด เอาด้านหลังยิงเพื่อน เรียบร้อยคนนี้ ใส่ลูกอยู่ได้ยินเสียงโคตรดังเลย เก็บไป1ครับผม เก็บไป2ครับผม เลือดเหลือ26นะกระสุนเหลือ2นะต้องใส่ให้พร้อมก่อนลายนี้คือโคตรสวยเลยเพื่อนได้ยินเสียงด้านขวามือเมื่อกี้นี่ไง เก็บไป3ครับผมเพื่อนเฮ้ยสไนด้านหลัง เก็บไป4ตัวครับผม ฝั่งเขาเหลือคนหนึ่งนะตอนนี้ เขาเพิ่งวางระเบิดไปนะผมว่าต้องแอบอยู่หลังกล่องด้านขวามือแน่นอน ส่วนมากเขาจะแอบอยู่หลังกล่องนั่นเพื่อนโดดใส่เลย โอ้โหยิงโดนแต่กล่องครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ไปครับผมไม่เป็นไรครับผมเพื่อนทีมเราเป็นคนน้อย มา โดนระเบิดคอนฆ่าเวลานะ โดดเช็คดูกันหน่อยครับผม มันเมาส์ผมจะหลุดเลยอะ ไป โดดเช็คดูนะเพื่อนๆดู ขึ้นไปหาเลยละกันนะผม อยู่ในเกิดไหม เฮ้ยนี่ไงด้านหน้า เก็บไปหนึ่งครับผม มีคนวางระเบิดอะ เมื่อกี้ ฝั่งเขาเหลือคนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย เหลือคนหนึ่งครับผมเพื่อน เดินหาอ้อมแมปเลยตอนนี้ยังไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าเขาไปแอบอยู่ไหนนะเฮ้ยในน้ำในบ่อน้ำครับผมห้องน้ำ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยไปครับผม มา 2-1 แล้วปาระเบิดแสงไปครับผมเพื่อน ดักกันหน่อยนะเผื่อมีคนวิ่งทะลุมา เรียบร้อยไปแล้ว1ตัวครับผมทีมผม เช็คดูด้านนี้นะ โยนระเบิดทำชิ่งไปครับผมเผื่อมันได้ ด้านขวามือเมื่อกี้เห็นโดดผ่าน เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไป2ครับผม โอ้โหด้านซ้ายมือมา ดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยครับผมนี้เรียบร้อยไปครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพราะว่ามันเล่น5วินนะผมเพื่อนๆคือแบบ เล่นน้อยวินมากเลยแต่ว่าเหมือนจะตึงเลยนะเกมนี้ โอ้โหระเบิดเหลือ88ครับผมใช้ระเบิด1ตัวครับผม โดนระเบิดแสงไป เหมือนมีคนวิ่งผ่านไหมนี่ วิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้ เก็บไปหนึ่งครับผม อะไรเพื่อนยิงอะไรเนี่ย หลอนไหมเนี่ย สงสัยจะหลอนผมนะเฮ้ยอยู่หน้ารถครับผม วัดใจเลยแล้วกันเอาติดโอ้เรียบร้อยเลยอย่างนี้7ยับนะครับยิงผม สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมผมเล่นดีกันนะ 3-2 แล้วครับผม อีก2วินก็จบเกมนะ แต่เหมือนจะไม่จบง่ายครับผมเพื่อนมันตึง ว่าจะวิ่งทะลุไปสักหน่อยนะ ระเบิดครับผมเลือดเหลือ88อีกแล้ว รอจังหวะนะครับผมเพื่อน เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหาผมเองนะ เฮ้ยมีคนโยนระเบิดด้านขวาเมื่อกี้ ยิงโดนไปนัดหนึ่งครับผม กลับมา โอเคได้อยู่นะครับผม1ตัว ดูเพื่อนในทีมเล่นกันหน่อยครับผม ต้องได้แล้วเพื่อนฮัลโหลโอเคได้1ตัวครับผม เอ้าคนนี้ทำอะไรวะเนี่ยโหเอาปืนพกมายิงครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถ้าว่าเอาเดทก็พอแบบมีลุ้นอยู่นะ 4-2 แล้วนะครับผมเพื่อนๆ เกมตึงๆนะ5วิน5วินแบบตึงๆยิงทะลุมาแล้วนะครับผมเพื่อน ยิงได้เป็นพอนั่นเพื่อนด้านขวาด้านซ้ายมือ เก็บไปหนึ่งครับผม ดูด้านนี้กันหน่อยมีไหม ไม่มีขึ้นมาเลยอะ ไปครับผม เรามาดูด้านซ้ายกันหน่อย เฮ้ย โอเคได้อีกหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยมีคนไม่เล่นครับผม เก็บไป3ครับผมวินนี้ เอาด้านหน้า
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหโอเคตายคู่อยู่นะครับผมเพื่อน
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ภารกิจล้มเหลวนะครับผมโอ้โห เกมตึงๆครับผมเกม5วินนะ โยนระเบิดไปหน่อยแล้วก็ผมจะวิ่งไปเลยนะเพื่อน วิ่งทะลุไปเลย เหมือนจะไม่มีใครมาดักผมนะ เก็บไปหนึ่งครับผม ด้านหน้าว่าไงมีคนไหม ไม่มีแล้วนะครับผมรอบนี้ เก็บไปหนึ่งครับผมมีตัวยังไม่เกิดไม่เล่น ขอทีละนัดไปเลย วิ่งอ้อมกันหน่อยนะเพื่อนด้านซ้ายมือนี่แหละเผื่อมี ยิงไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยเพื่อนๆซากแล้วเพื่อนคนนั้น ขอแพ้นะขอแพ้ได้เล่นต่อโอเค
ทีมของคุณพ่ายแพ้
4-4 นะครับผมแบบตึงๆนะครับผม โอ้เพิ่งกว่าจะได้เจอนะ5วินแบบตึงๆเนี่ย ไปครับผมทะลุเหมือนเดิม วิ่งไปใส่เลยยิงได้เป็นพอ เก็บไปหนึ่งครับผม โอ้แสง เก็บไป2ว่าจะเอา3ซะหน่อยเพื่อน มันมีตัวฟรี1ตัวครับผมที่ยังไม่เล่นนะมีตัวฟรีนะ โอเค เก็บไปครับผมตัวฟรี
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ฝั่งเขาเหลืออีกหนึ่งตัวนะ อยู่ไหนไม่รู้นะ วิ่งหา เอานี่ไง เก็บไปอีกหนึ่งครับผมเหลือ12ฝั่งเขาเหลือตัวเดียว ตอนนี้คือวิ่งหานะครับผมเพื่อนๆไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ มีเพื่อนๆในทีมเขาบอกว่าอยู่เกิดแดงนะ เกิดพวกผมแหละ วิ่งกลับกันหน่อยนะครับผม กำลังยิงกันเลยครับผมด้านหน้า โอ้โห ผมผู้โชคดีครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ